สวัสดีครับ The Speed แดงเดือดไทยแลนด์ไปดูบรรยากาศกันก่อนดีกว่า ฮ่าฮ่าฮ่า
เด็กๆวันนี้เราไปไหนกัน
ไปราชมังคลากีฬาสถาน
ไปดูฟุตบอลกันใช่ไหม
ไปดูฟุตบอล
ไปดูฟุตบอลแดงเดือดกันใช่ไหม
เด็กกันใช่
ตอนนี้เราอยู่หน้าสนามราชมังคลาแล้วนะครับ โอ้ยโอ้ยมีกระสอบด้วย หลบกระสอบกัน จุ๊บจุ๊บ <laughs> เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าสนามกีฬาแล้วนะครับ
มีเสาธงด้วย
มีเหลาธงด้วยเหรอ
ได้
ใช่เชมเปี้ยนบอกว่าใช่
ได้
ชนะดงด้วย
เราเข้าไปสนามกีฬาแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสนามกีฬาแล้ว ดูธงด้วย ดูธงด้วย
ว้าว
โอ้ยมีบูธด้วย
บรรยากาศก่อนการแข่งขัน
บรรยากาศก่อนการแข่งขันนะครับสนามกีฬาราชมังคลากีฬาสถาน
ลูกบอล
ลูกโป่งโอ้
วันแดงเดือดพวกนี้แน่
เดี๋ยวเราจะจอดถ่ายรูปกันก่อนนะโอ้ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอ้ยสุดยอดสุดยอด
ผู้มาก่อนการ
โอ้ย
ลงโทษ
โอ้ยธงชาติด้วยโอ้สุดยอดเลย
ป๊าผู้มาก่อนการ
มีคนสร้างถ้วยทองด้วย
เรือสร้างด้วยทองด้วยสวยโอ้ด้วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอ้ย match day โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลย
สุขสันต์มาก
มาแล้วมาแล้วแดงเดือดแดงเดือดเรามาสนามแดงเดือดกันเลยครับวันนี้
ไหนลูกโป่งอยู่ไหนเนี่ย
เป็นเด็กหญิง
แดงเดือดวันที่12นะครับ วันนี้เรามาสำรวจดูก่อนเลยแดงเดือดมีอะไรบ้าง Match Day Bangkok Century Cup 2022 วันนี้เรามาก่อนเลย The Match Manchester United เจอ Liverpool เย
สร้างเวทีสวยมาก
้ โอ้ยโอ้ยบอลเยอะเลยบอลเยอะเลย โอ
ถ้าพรุ่งนี้น่าจะสวย
้
ใส่ทองด้วย
กว่าวันนี้อีกพรุ่งนี้เสียใจอะ
วันนี้วันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันอังคารก็มาแล้วแบล็คแคนยอนด้วย
มีสนามเด็กเล่น
มีสนามเด็กเล่นด้วย
แย่จะโล่งไหมเนี่ย
อย่าเรื่องไหมเนี่ย
ที่นี่จะโล่งไม่มีอะไรไหมอะ
ไม่มีที่เดินได้เลย
สุดยอดเลย
ที่เดิน อ่ะ
Apologize for any inconvenience.
ก็เดินบนหลังคานี้ก็ได้
โอ้
เอ้า
Match.
หลังคาเต็มนี่
เดี๋ยวเราไปเดินกัน เราไปเดินกันก่อนเลยวันนี้เรามาก่อนเราเดินก่อนเลย
ว้าว
เนี่ยไม่มีที่จอดแล้ว
ไม่มีที่จอดเหรอหาที่จอดก่อนหาที่จอดก่อน
ป๊าป๊าได้มาถ่ายรูปแล้ว
เนี่ยตรงนี้
ตรงนี้ไหมตรงนี้ไหมตรงนี้ไม่ได้นะตรงนี้ว่างไม่ว่าง
เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อย
อุ
อีก
แรก้
ยไหนอะไม่มี
แบบนี้ที่ไหน
อุ้ย
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะ
ไม่ คนนี้ตื่นเต้นแต่ธงไทย
เด็ก
บางกอกเซนจูรี่แมทเรามาก่อนเลยวันนี้มาก่อนเลย
ไปอยู่ไหน
นี่เลยจอดตรงนี้เลย
ตรงนี้เลย
ตรงนี้เล
มาจอด
เด็กๆ
ย
เล่นสีขาวเลย
ตื่นเต้นมากเลย ไปถ่ายรูปกันเลยนะเด็กๆ
ไปถ่ายรูปกันเลยเล็กเลยมาแล้วครับวันนี้แฟน Liverpool You will never walk alone เย่ก่อนเย่ก่อน Liverpool เย่ก่อนแล้ว เย่ You will never walk alone เย่ นี่นะครับ บูธ Liverpool FC Official Liverpool FC อยู่นี่นะครับใครแฟน Liverpool นี่นะครับ The Bangkok Century วันอังคารนี้นะครับแฟน Liverpool มาซื้อของกันได้นะครับ ของเยอะแยะมากมายเลยนะครับ นำไปเลยเดินนำไปเลย โอเคโอเคเดินไปเลยแชมเปี้ยนเดินไปเลยเดินไปเลย เย้ราชมังคลาอยู่ข้างหน้านะครับ มาดูครับบรรยากาศ เด็กๆตื่นเต้นมากเลย เรามาก่อนแล้ววันนี้ ไปมาวันอังคารสนุกแน่เลยวูดเยอะแยะมากมายเลย ไปดูกันครับ The Bangkok Century Match ไปดูเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
สปอตไลท์ มีสปอตไลท์ด้วยไหม
สีสปอตไลท์ด้วยเย้ โอ้สนุกมากเลยไปเลยไปเลยเดินไปเลย
ไปดูใกล้ๆได้
ไปเลยไปเลยไปดูใกล้ๆเลย นี่นะครับ ทางด้านทิศตะวันออกก็จะเป็น gate G1 G3 G4 นะครับ gate 2ขึ้นไปดูเลยขึ้นไปเลยขึ้นไป เย้ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
ป๊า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 ไปทาง
ขึ้นไปครับขึ้นไปครับเดี๋ยวป้าตามไปครับขึ้นไปเลย
ป๊าป๊าไปดูมาแล้วใช่ไหม
ป้าไปดูมาแล้วแดงเดือดป้าไปดูมาแล้วไปดูไปดูไปดู The Bangkok Century ไปดูเลยครับ ขึ้นไปเลย
หันหน้ามาลูก
เอาขึ้นไปเลยครับขึ้นไปเลยครับ ไปดูเลยไปดูเลย โอเค สุดยอดเลยจะเบี้ยนจะเบี้ยนอยู่ไหนจะเบี้ยนเย่ จะเบี้ยนเย่ก่อนเย่ยกมือเย่ก่อนเลย ไปดูไปดูไปดู โอ้ไปดูซิไปดูซิ สนามกีฬา เอาขึ้นไปเลย เดินมาแล้วเด็กๆเดินมาแล้วระวัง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  <laughs> จะเพี้ยนจะเพี้ยน สนุกไหมครับสนุกไหมครับ นี่นะครับบูธต่างๆ The Bangkok Century Match ครับ วันนี้มาดู บูธต่างๆนะครับ คาโร่ท้าประลอง เข้าร่วมกิจกรรมถ่ายรูปโชว์ความสุดยอด ลุ้นรถนิสสันแอมเบล่ามูลค่า 300,000 บาท เอ้ บอลนะครับทางเข้า ใน FBT นะครับ มีบูธมากมายนะครับ ตอนนี้กำลังจัดบูธอยู่นะครับ สวยๆนะครับ เยอะเลยเยอะเลย Bangkok Century Cup 2000ถ้วยทองถ้วยทองถ้วยทองนี่ โอเค The Match Bangkok Century 2022 นะครับไปดูไปดูไปดู ดูนี่ไปดูนี่ไปดูนี่แฟนแมนยูอยู่นี่แฟนแมนยูอยู่นี่ แฟนผีแฟนผี
ไปขึ้นรถเลย
ขึ้นรถเลยเหรอกลับแล้วเหรอ กลับแล้วเหรอ ให้ไปดูในนู่นเหรอ ซ้ายมือก็เป็นบูธแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ทางด้านขวาเป็นสวนหย่อมก็มี บูธ Liverpool บูธแมนยูให้ถ่ายรูปกันนะครับ เพื่อนๆชอบเป็นแฟนทีมอะไรก็สามารถ ถ่ายรูปได้เลยครับ นี่ครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด Official อยู่ทางด้านนี้นะครับ ขายของที่ระลึกแฟนแมนยูมาซื้อของกันได้นะครับ มาวนดูกันหนึ่งรอบนะครับ สนามราชมังคลากีฬาสถาน ในวันที่จะจัดแดงเดือดอีก2 วันข้างหน้าครับ เพื่อนๆที่จองตั๋วไว้แล้วมาเตรียมสนุกกันได้เลยครับ ตอนนี้บ่าย 3 โมงศิลปินกำลังซ้อมใหญ่อยู่นะครับ กำลังซ้อมใหญ่เราก็ออกมาครับ ให้ศิลปินซ้อมเขาห้ามถ่ายรูปห้ามถ่ายวิดีโอนะครับ ตอนนี้เราออกมาแล้ว
หวังว่าจะดู
เข้าทางด้านถนนรามคำแหง
อันให้ขึ้นไป
เป็น gate number 4 นะครับ gate 4 นะครับ ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ ทาสีใหม่สวยงามดีเลยนะครับ ทาสีใหม่ข้างในก็ ม
รถทัวร์เต็มเลย
ีรถทัวร์เยอะแยะเลย อันนี้เรามา รอบๆสนามราชมังคลานะครับ เรากำลังไปทางด้านหลังถนน หลังรามคำแหงนะครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าสมาคมยูโดแห่งประเทศไทยนะครับเป็นสนามฝึกซ้อม ส่วนใหญ่บูธกิจกรรมอยู่ทางถนนฝั่ง ถนนรามคำแหงนะครับ ฝั่งด้านหลังนี้ก็บูธกิจกรรมไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ นักฟุตบอลระดับโลกมาที่เมืองไทยกันนะครับ ด้านนี้เป็นด้านหลังถนนรามคำแหงนะครับ ด้านหลังถนนรามคำแหงก็ไม่มีบูธกิจกรรมนะครับ ส่วนใหญ่บูธกิจกรรมอยู่ทางหน้าถนนรามคำแหงนะครับ อยู่ทางด้านหน้า FBT ทางหน้าแกรนด์สปอร์ตทางด้านโน้นนะครับ นี่แฟนคลับมาเพียบเลยนะครับ ทางด้านหลังมารอรับศิลปินนะครับ
มารอรับแจ็คสันหวัง
แฟนคลับ
แดนเซอร์ก็มาเต็มเลย
ทางด้านซ้ายมือแฟนคลับแดนเซอร์ มาอยู่กันเยอะเลยนะครับตอนนี้คงมาฝึกซ้อมกัน
แฟนคลับพี่หวังแน่เลยอ่ะ
รถทัวร์อีกแล้ว
เราวนมาหนึ่งรอบแล้วนะครับ มาถึงฝั่ง แฟน Liverpool แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะออกแล้วนะครับ ใครได้มีโอกาสซื้อตั๋วเข้าชมก็ฝากดูด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนสนุกสนาน กับกิจกรรมครั้งนี้นะครับ พี่วินสนุกไหมครับ บูมบูมสนุกไหมครับ แชมเปี้ยนสนุกไหมครับ
สนุกไหมป๊าป๊าถามสนุกไหม สนุกไหมครับ
แชมเปี้ยนสนุกไหมครับ
สนุกไหม
สนุกครับ โอเคแชมเปี้ยนบอกสนุกครับ กลับแล้วนะครับ
ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ